สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ช่องเมาส์ทีวีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาวิเคราะห์นะครับผมเพลงที่ถือว่าร้อนแรงร้อนแรงมากๆนะครับผมที่สุดนะครับในโชว์โซเชียลกันเลยมาแรงที่สุดอันดับหนึ่งเลยนะ blackpink นี่นะตอนนี้นะเพลง How You Like That นั่นเองนะครับ How You Like That โอ้โห ก็ฟังหลายรอบเลยทีเดียวนะอืมนะฮะก็ถือว่าชอบเลยทีเดียวชอบเลยทีเดียวนะครับผมอืมนะฮะ ตอนนี้เพียงเมื่อวานนะครับเปิดตัวไปนะข้ามคืนนะโอ้โห ก็เอ่อยอดวิวนะโอ้โหมันขึ้นมันโหดมากเลยอ่ะมันจะร้อยล้านแล้วเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบล้านวิวแล้วมั้งเนี่ยณตอนนี้นะครับ How You Like That ของเอ่อ blackpink นั่นเองนะอืมวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์เลยนะ เกี่ยวกับเพลงนี้ที่ผมได้ฟังแล้วนะผมได้ฟังนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะอ่าอ่าเพื่อนๆท่านผู้ชมก็อาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะมองต่างไปก็ได้นะครับผมมาวิเคราะห์กันว่าเพลงนี้แนวดนตรีมันอะไรยังไงกันแน่นะครับผม How You Like That นะครับเป็นเพลงนะครับแนวผสมผสานนะในความคิดผมนะผสมผสาน Break Dance อี ดี เอ็ม นะฮะแล้วฮิปฮอปผสมผสานเข้าด้วยกันและมีกลิ่นอายความสอดแทรกดนตรีที่มีความเป็นวัฒนธรรมตะวันออกนิดนึงนะตะวันออกนิดนึงนะเออก็พอสมควรนะเออมีธีมธีมเห็นมีธีมใส่ชุดเหมือนจีนๆหน่อยก็มีนะแบบว่าคลีโอพัตราอียิปต์อะไรเงี้ยก็มีนะหรือว่ายิปซีอะไรเงี้ยเออก็มีด้วยนั่นเองนะอืม แล้วก็เนื้อ เนื้อหาของเพลงนี้นะครับ ก็จะมีความหมายเท่าที่ไปอ่านๆดูนะเท่าที่ไปอ่านมีความหมายเอ่อที่จะสื่อความหมายถึงการเชิดเชิดเริดเริดหน่อยของของผู้หญิงเนาะมีการสะบัดบ๊อบอะไรเงี้ยประมาณสะบัดบ๊อบเชิดเชิดเริดเริดสะบัดบ๊อบใส่อะไรประมาณนั้นนะแก้เผ็ดคนที่เคยทำให้เจ็บช้ำน้ำใจอะไรประมาณนั้นนะแก้เผ็ดแก้แค้นเออประมาณนั้นครับผมเออเจอแบบนี้เป็นไงล่ะอย่างเงี้ยประมาณนั้นเจอแบบนี้เป็นไงล่ะอึ้งไปเลยสิอืมโดนเข้าไปกับตัวเองเป็นไงล่ะฮะ how you like that อะไรประมาณนั้นนะครับผม มีจริตจักร้านหรือแบบว่ามีอ่ามีความเชิดเชิดเริดเริดนิดหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะเออสำหรับเพลงนี้เนาะเนื้อหาก็จะสื่อไปในทางนั้นนะครับสื่อไปในทางที่แก้เผ็ดอืมเธอทำให้ฉันเอ่อดูแย่ตกต่ำมามากพอแล้วฉันขอแก้เผ็ดเธอเห็นไหมฉันจะเอ่อจากเธอตอนนี้เธอมามองมองดูฉันมองดูเธอมองสารรูปดูเธอดูฉันตอนนี้สิอะไรประมาณเนี้ยเป็นไงล่ะอืมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เอ่อ ก็เปิดต้นเพลงมานะอันนี้พูดในส่วนของ เอ็ม วี เนาะ เอ็ม วี หรือว่า Music Video นะต้นเพลงของเอ่อ How You Like That นะฮะก็เปิดต้นเพลงมาก็ดนตรีก็ขึ้นมาออกแนวออเคสตราที่เป็นเหมือน อารมณ์เหมือนเปิด Grand Opening อะไรสักอย่างอ่ะเออ Grand Opening อ่ะ Grand Opening อะไรสักอย่างแต่โอ้โหแต่ ลิซ่าออกมานี่อื้อหือลุคนี้ แต่งแบบว่าเสื้อชุดดำใช่ไหมแต่งหน้าแบบว่า สวยดุอ่ะสวยดุอ่ะ สวยดุเลยทีเดียวนะครับฉากนี้เธอดูดูดู ดูลุคที่สวยดุและดูเซ็กซี่นะ ผมมองว่าเป็นลุคที่เซ็กซี่เลย อารมณ์ประมาณ เอ่อตัวท็อปอะตัวท็อปท็อปของนางเอกฮอลลีวูดอะคือคือผมมองเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่า หน้าตาของลิซ่าจะออกออกอิงไปทางนู้นมากกว่าไปทางอเมริกาไปทางตะวันตกอย่างนั้นนะดาราฝั่งตะวันตกอะไรอย่างนั้นมากกว่า ออกแนวไปอินเตอร์ไปเลยอะนะ international อะไรอย่างนั้นอะถ้าเทียบกับ เอ่อ blackpink อีกสามคนนะก็จะมีความเป็นเอเชียใช่ไหมแต่ แต่ลักษณะพิเศษของพิกซ่าเออลิซ่าก็คือจะ มีความโดดเด่นตรงเนี้ยเออตรงเนี้ยมีความเป็นอินเตอร์ที่แบบว่าแนว คือ คือถ้าดูอย่างเงี้ย ไปแสดงหนังฮอลลีวูดได้นะผมว่าเป็นตัวเอกตัวหลัก ของเรื่องอะได้นะเออหนังฮอลลีวูดที่เป็นนางเอกเนี่ยคือผมนึกถึงอะไรรู้ไหม นึกถึงอแมนด้า เซฟรายเซฟรายหรือเปล่า คือ คือคล้ายๆนะคล้ายๆผมว่ามีความคล้ายอยู่แหละอแมนด้านะดาราฮอลลีวูดอะ เหมือนอแมนด้าเลย สวยอแมนด้าคนนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะ ต่อมานะก็ท่อนต่อมานะ ท่านผู้ชมครับต่อมาก็เป็นดนตรีที่เริ่ม จะเป็นแนวนะ อี ดี เอ็ม อ่าเป็นแนว อี ดี เอ็ม ละ Rhythm อี ดี เอ็ม Rhythm นั่นเองนะ อี ดี เอ็ม Rhythm นะก็จะเป็นเนิบๆช้าๆหน่อยนะที่จะแบบว่าแฝงไปด้วยความเร้าอ่ะประมาณว่าราวกับว่าเดี๋ยวเออจะ อ่าพายุ เอ่อทะเลสงบอ่าทะเลสงบพายุจะมาในวันที่ทะเลกำลังสงบอยู่เนี่ยมีการเนิบเนิบเนิบเพื่อที่จะ อี ดี เอ็ม มันก็จะเล้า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 แล้วก็มันจะเหมือนจะระเบิดไปสู่ท่อนฮุกไงส่งต่อไปถึงท่อนฮุกแต่บอกว่าไอ้ท่อนเนี้ยท่อนเนี้ย ไอ้ท่อนท่อนเนิบเนิบท่อนเนี้ย จะ อี ดี เอ็ม เนี่ยนางพญาผมขาวผมก็ไม่รู้จักนะเออผมโฟกัสแต่ลิซ่าคนเดียวนะเออนะท่านนี้ทั้งสามคนยังไม่ค่อยรู้จักดีนะแต่แต่ลิซ่าโดดเด่นที่สุดสำหรับความเห็นส่วนตัวนะช็อตที่พีค ช็อตที่พีคที่สุดคือนางพญาผมขาวอะนางพญาผมขาวผมผมเรียกว่านางพญาผมขาวที่อ่าอ่ามีช็อตหนึ่งอะที่เธอ ตาเธอมองจิกกล้องจิกมาที่กล้องนะแล้วก็ทำฟันยีอ่ะอื้อหือมันดูมันเขี้ยวดีอ่ะอืมมันดูช็อตนี้มันมันเด็ดดวงแล้วมันดูมันเขี้ยวดีนะดูขยี้แบบมันเขี้ยวกันเลยทีเดียวนะเออนะเออผมผมชอบผมชอบฉากนี้สิทำทำยีฟันอ่ะยีฟันอ่ะเออมันดูมันก็มีความ มันเขี้ยวเซ็กซี่อ่ะเออมันเขี้ยวเซ็กซี่นิดหนึ่งนะเออนะฮะ อ่า แล้วก็ต่อมาเป็นท่อน uppercut หรือว่าท่อน peak หรือว่าที่เขาเรียกว่าท่อนฮุกนั่นแหละท่อนท่อนฮุกเนี่ยท่อน peak นั่นแหละ ก็อาจจะมีฟังตอนแรกสุดนะก็มีแอบผิดหวังเล็กน้อยนะในท่อนฮุกนี่นะผมนึกว่า อี ดี เอ็ม ที่ส่งต่อมาจากต้นต้นเพลงอ่ะ ส่งต่อมามันจะ มันจะแบบว่าโอ้โหมันจะพีคขึ้นมาแบบว่าปลดปล่อยอะไรประมาณนั้นนะอารมณ์แบบว่าบิวปลดปล่อยเพราะว่ามันถูกส่ง อี ดี เอ็ม เนิบๆมามามาตั้งแต่ต้นเพลงไงเออนะครับผม เป็นท่อนท่อนพีคก็มีผิดหวังเนี่ยมันมันมันแต่ดนตรีมันจะออกแนวแปลกๆหน่อยแปลกๆหน่อยแตวแต่แตวแตวแต่แตวเนี่ยแตวแต่แตวเหมือนเหมือน กำลังจะพีคจะพีคแล้วมันรู้สึกว่ามันเหมือน เครื่องดนตรีสายที่มันแผ่วๆอ่ะมันยันยานหน่อยอ่ะดีดแตวแต่แตวแตวแต่แตวเออหย่อนยานหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับผมท่อนฮุกก็เลยผมถ้าถ้าเทียบกับเพลงของดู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  อะดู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 เพลงนั้นอ่ะเพลงท่อนฮุกท่อนนั้นรู้สึกพีคกว่านะรู้สึกพีคกว่านะมันมันรู้สึกว่ามันติดหูกว่ามันมันฟังแล้วมันติดหูกว่ามัน ดู อะดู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 แต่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 อะไรอย่างเงี้ยนะเออนั่นนะอันนั้นผมผมว่าเพลงดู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 นั่นมันรู้สึกว่ามีมีความพีคมากกว่าท่อนฮุกของ How You Like That นะเออนะครับผมมันอารมณ์มันสุดกว่าเออมันมันมันมีความสุดกว่าเออผมอธิบายประมาณนั้นนะนะอ่าแล้วก็ อ่าแต่พอเริ่มฟังหลายๆรอบแล้วก็ โอเคนะก็มันอาจจะด้วยความดนตรีมันแปลกๆเนาะมันเราอาจจะไม่คุ้นชินมากเท่าไหร่นะแต่ฟังไปเรื่อยเอ้ยมันก็อืมมันก็แปลกดีนะมันก็เป็นรู้สึกว่าเป็น อะไรที่ใหม่สำหรับสำหรับคนฟังเพลงเนาะคนฟังเพลงนั่นเองนะแล้วก็หลังจากนั้นนะก็ส่งต่อมาถึงท่อนแรปอันนี้เป็นท่อนแรปของลิซ่านะ มันก็จะมีความเป็นกลิ่นอาย อ่าธีมนะธีมนะความเป็นกลิ่นอายของอเมริกาโน่ฝั่งตะวันตกนิดนึงในส่วนของ เอ่อของลิซ่านะของลิซ่าเองนะที่มีความเป็นคือหน้าออกอินเตอร์ไงหน้าออกอินเตอร์ไง แฟนคลับหลายคนอาจจะมองมองซีนเนี้ยเป็นคลีโอพัตตาเนาะเออเป็นคลีโอพัตตาอะไรก็แล้วแต่ผมมองมองอีกมุมนึง มีความเป็นพังเสียมากกว่านะมีความเป็นพังอ่ะเออพังร็อกอะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กพังเนี่ย เอเรรี่เอเรรี่เอเรรี่ไลฟ์อะไรสักอย่างผมจำไม่ผิดนะเป็นเออมีความเหมือนกันเพราะดวงตาอะไรเข้มๆอะไรเงี้ยมัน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 ใช่นะมันใช่นะแล้วก็อีกซีนหนึ่ง อ่าที่ อ่า ส่งต่อมาถึงในส่วนของของ อ่า ท่อนแรปใช่ไหมมีความเป็นพังแล้วก็มันจะมีอีกอีกฉากหนึ่งคือที่อยู่ในฮาเลมอ่ะฮาเลมอ่ะเออที่นะฮะออกมาจากฮาเลมอ่ะที่ของ เอ่อเหมือนคล้ายๆคลีโอพัตราอะไรเงี้ยเห็นคนเขาบอกนะว่าคลีโอพัตแต่ผมมองว่าเป็นคล้ายๆสาวยิปซีอ่ะเออมีความเป็นยิปซีมากกว่านะมีความเป็นยิปซีมากกว่าในท่อนเนี้ยในท่อนแรปที่ออกมาจากฮาเลมอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วท่อนฮุกต่อมานะก็ อ่าท่อนฮุกต่อมานี่เป็นซีนที่ที่เต้นในที่มันใส่ชุดขาวหิมะน่ะลิซ่าโดดเด่นมากไอซีนนี้นะลิซ่ามีความโดดเด่นค่อนข้างจะโดดเด่นในซีนนี้เพราะว่า สีผมสีผมแดงแดงแดงแป๊ดแดงเงาอ่ะแดงแป๊ดอ่ะ ออกแนวสาวพังไปเลยอ่ะเออสาวแนวพังเลยนะเออมีความเป็นพังพังหน่อยเออนะฮะ อันนี้อันนี้ที่ผมมองนะผมมองนะเออก็สำหรับเพลงนี้เอ่อ ท่อนพีคนั้นกลับไม่ใช่ how you like that นะที่ลอง how you like that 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 แนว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  how you like that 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 ผมอาจจะลองไม่ไม่เหมือนนะเออแต่แต่กลับเป็นว่า ไอ้ท่อนท้ายเพลงอ่ะ เพลงท้ายๆอ่ะใกล้จะจบแล้วนะ มันมีท่อนมันมีซีนหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย น่าจะเป็นท่อนที่พีคที่สุดของเพลงละเออ ท่อนเอ่อซีนที่ออกมาเต้นในอุโมงค์อ่ะในอุโมงค์ที่มีแสงไฟแสงไฟแบบว่า กระพริบกระพริบอะเยอะๆเออแสงไฟแสงสีเยอะๆกระพริบกระพริบอะท่อนเย่เย่ดุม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 อะไรสักอย่างเย่เย่ดุมดุม เย่เย่ดุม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 อะไรสักอย่างเนี้ยเออนะเป็นท่อนที่ผมคิดว่ามันแสดวมากเลยนะมันแสดวมันมีความต่อเนื่องความสนุกเร้าใจไฮไลท์ของเพลงที่ต่อเนื่องมีแสงสีที่กระพริบอยู่ในอุโมงค์อ่ะแล้วมีคนเต้นพร้อมกับแดนเซอร์เออมารวมตัวเนาะมันรู้สึกปลุกเร้าแบบต่อเนื่องแล้วก็สนุกสุดเหวี่ยงไปเลย อะไรประมาณนั้นอ่ะเอออ่ะอันนี้ก็คือ บทวิเคราะห์ของผมนะว่าเพลงนี้ประมาณนี้เท่าที่ผมฟังนะเออมุมมองอย่างไรมุมมองอย่างไรเอ่อท่านผู้ชมก็คอมเมนต์ได้นะครับผมโอเคครับลาท่านผู้ชมไปครับสวัสดีครับ